เขาใส่กระเทียมไหมใส่ไปแล้ว ลงเลย จะมาทำอ่อมเนื้อแล้วก็เอานะคะ ไม่ต้องรอให้มัน ลงไปเลยค่ะ อ่อมที่เรามี ไม่ต้องใส่เยอะกลัวมันเค็ม ใส่สามช้อนโต๊ะอ่ะ เพราะใส่ปลาร้ามันจะอร่อยไม่ได้ปรุงอะไรเยอะนะคะปรุงแค่ปลาร้าผงชูรสแค่นั้นแหละค่ะ ลงไปมะเขือเทศ ใบมะกรูดอยู่ แต่มันก็หอมนะหอมนิดนิดนึงมันก็ดีใช่ไหม โอเค ก็จะน่าก็กินได้เนี่ยมันเป็นอ่อมเนื้อใส่ผัก อ่ะเดี๋ยวจะมาเทอ่อมเนื้อให้ดูนะคะโอ้ยเกิบมาเพิ่มเกิบค่ะ <laughs> เสื้อมาแต่ตอนไหนดีเกิบ <laughs> เอาว่าใส่ยังหน่อยมันก็สวย <laughs> มันไม่ค่อยสูงนะคะแล้วก็แบบว่า ใส่ก็ถือว่าดีมาก ถึงข้อขาไม่ได้เกิบนะคะมาโซ่เกิบบอกเป็นอย่างนั้นแต่สิบอสจะมาตักอันนี้ค่ะจะมาตักอันออมในเบิ้งค่ะออมเนื้อนะตักลงเงิน คือภัตตาคารไปเลยเนาะออมเนื้อขึ้นขึ้นขึ้นโต๊ะไปเลยใช่ไหมคะ แต่อันนี่นะแซ่บๆนะคะเนี่ย กินต้มยำเล่นเพราะว่า ไม่ได้อยากกินแต่แต่ออมจะไปให้ลูกอะค่ะเอาส่วนเนื้อไปลูกแล้วก็ผักเอาเก็บไปกินนิดนึงนะใช่ไหม นิดนึงสวัสดีค่ะ พบกับแม่โชคอีกแล้วนะคะก็จะมาโซอ่อมค่ะก็ชีวิตที่เมืองนอกเลยแม่ มันจะสิละนี่อย่างเขาก็เจ็บเหตุก่อนบ้านที่แม่โชคอยู่กับสะดวกได้ไปซื้อของไงผัวเนี่ยอยากไปซื้อตลอดป่วยบางทีก็สวนแต่ไปร้านค้าน่ะผัวน่ะ แต่แม่โชคบัวอยากไปไง อืมค่ะ อืมหวาน อืม แกะโชว์อยู่อันหนึ่งแม่โชคจะกินอันหนึ่งจะไปลูก เนี่ย หรือว่าจะแจกให้ดูแต่ให้แม่โชคเทผักก่อนเนาะ ให้ดูค่ะเห็นไหม เดี๋ยวจะทำต้มยำดูอ่อมก่อน อ่อมเนื้อค่ะ แม่โชคจะเคี่ย ไม่สบายก็ไม่หยุดทำคลิปเนาะ บางทีก็ถูกจำกัดบ้างบางช่องอะถูกจำกัดการสร้างรายได้พวกนะ โอ้ แล้วแต่ มีเงินจริงเข้าอยู่แล้วไม่มีเงินเฟซบุ๊กก็ใช่ไหมคะมันก็เรื่องจริงอะ เรื่องมากเลย ว่าอย่างนี้แหละ <laughs> ถ้าทำถ้าทำผิดก็ตัดออกที่ใช่ไหม ว่าอย่างนี้แหละ ขนาดคลิปเราเองก็ยังถูกนั่น ตลก ว่านั่นแหละ ไม่มีอะไรเยอะมันก็ไม่ได้น่ากินมากแต่ก็อยากโชว์ อ่ะมาหมุนให้ดู อ่อมเนื้อค่ะ เสียบเนี่ยมาเสียบเนี่ยแม่ เห็ดอยู่นี่ก็แพงนะจะไม่โชคก็ซื้ออย่างละนิดละหน่อยเนาะเพื่อมาใส่ต้มยำซื้อมาหลายมื้อแล้ว ถ้าบ่เฮ็ดก็ยามมันนั่นเนาะก็สิมาเว้าเรื่อง อ่อมท้องนะเห็นบ่เบิ่งข่าวบ่อ่อมท้องอ่อมหยังที่แบบว่า เขาต้มตุ๋นน่ะ ส่งเงินให้เขาเป็นแสนนะใช่ไหม ประมาณนั้นดูข่าวมันก็แบบว่าในความโลภเขาตอนแรกเขาก็ส่งให้เขาอยู่ดอก ตอนแรกเขาส่งให้สี่งวดส่งให้ครบกันทั้งดอกอีหยังพุ่นล่ะบ่รู้เขาเฮ็ดเทคนิคหยังให้ส่งแบบว่า อืม คนเขาจะขี้โกงนะเขาจะมีเทคนิคเนาะที่เขาเสียพลาดไปเพราะหยังความโลภของคนทุกยุคทุกสมัยความโลภเด้อค่ะเด้อ ความโลภเนี่ยเป็นสิ่งที่แบบว่านั้นอีหลีตั้งแต่เวลาตั้งแต่สมัยก่อนตกท้องแม่นบ่ค่ะกับคือกันเด้ท้องเฮียเราไปแรกก็คือคนที่แบบว่าเกิดความโลภในใจนะว่าการที่หาเงินได้ไงคือแบบว่าเอาเงินไปแสนหนึ่งโอ้เขาส่งมาแล้วงวดนี้แสนกว่า แม่นบ่โอ้ส่งมาแบบ ช่วงแรกเขาดึงไงเขาหมุนเงินคนอื่นไปส่งเขาโกงคนนี้มา มันเป็นระบบการโกงน่ะ เขาก็จะมีเทคนิคล่อลวงเขาเข้าไป แต่อันนี้สำหรับคนที่โบโกงกันนี้ แต่เขาก็ต้องเบิ่งเพราะโลกออนไลน์น่ะ มันมีคนหลากหลายเข้ามา มีอาชีพเยอะเข้ามา คนใจร้ายเข้ามาหลายค่ะ ก็ต้องดูให้ดีเนาะบางคราวแล้วก็แบบว่าเสียเงินไปกว่าเขาจะหาเงินแสนหนึ่ง ตอนแรกเขาก็ลอกกันเลยมันที่เล่นหลายของเก่า เพิ่มไปหลายของเก่าอ้อมไปหลายของเก่าเนี่ยมันเทคเอามันเป็นอย่างนี้เลยค่ะให้เขาแบบว่า ส่งไปแล้วเขาก็ส่งมาให้คืนเป็นดอกอะสิแม่ก็ได้หลายกับป่าโตแล้วก็นี่กับโอ้ ว่ามันได้อีหลีตัวนี่ ส่งไปอีกเล่นหลายคนเก่า จากจะได้แบบไร้เขาหายเขาปลั่นเมฆเพราะเขาได้มากพอแล้ววันนี้ความเสียหายมันหลายเด้มันเหมือนคนเดียวไงเขาต้องกระจายข่าวว่าโลกออนไลน์เนี่ยมันมีคนเข้ามาทำให้เขามีความสุขได้แล้วก็ทำให้เขา หมดเงินหมดทองได้กันค่ะ เขาบนโลกมากอยู่ในหลักความเป็นธรรมชาติที่สุดก็คือ เงินมันไม่ได้หามาได้ง่ายหรอกค่ะ ต้องเอาไปลงทุนให้ถูกมองนะคะเนาะเส้นไปลงทุนนั่นเออซื้อลอตเตอรี่ก็ยังพอได้ฟังได้เป็นบ่ค่ะแม่นนะ เพราะได้ฟังข่าวแล้วก็อยากเล่าจากกระจายข่าวเนาะจะเชื่อคนง่ายความโลภเป็นเหตุสังเกตได้นะถ้าความโลภเข้าตาแล้วเขาจะเสียเงินไปโดย เปล่าประโยชน์นะคะ กลับไปลูกเลย โอ้ยไอเรื่องนี้ ได้เลยค่ะ อันนี้จะต้มยำกับเห็ด ก็โอ้ตะไคร้เนี่ย ได้ของเราเองเนี่ยค่ะ อืม ก็คนให้ดูนะใส่มะนาว ไปใส่ผงชูรสใส่มะนาวอะไรเนี่ย ปรุงก่อน มีแค่นี้แหละนะจ๊ะเห็นไหม ก็ง่ายๆแต่ว่ากุ้งถ้าใส่นานมันจะแข็งใช่ไหมคะก็เหมือนแกงเผ็ดเนาะ ใส่น้ำปลานิดนึง สภาพเดี๋ยวมันเดือดแล้วก็ใส่อันนั้นลงไป โอเคไหมนะถ้าต้มนานมันจะแข็ง เราก็ปล่อยมันค่ะ เห็นไหม ก็ให้มันอยู่ธรรมชาติไปเลย เห็นไหม เหี่ยวหรือไม่เหี่ยว ก็ได้โชคนี่แหละ ก็ลง มันเหี่ยวไม่โชคมันช้ำไม่โชคก็เอาอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือที่ต้มยำนะคะสามารถเป็นลงในถ้วย ประมาณนี้นะจ๊ะแฟนก็แล้วกัน พวกนี้ไปทำงาน ชอบกินเห็ดเนี่ย เออเนี่ย เองก็พิเศษกินไม่ได้นะคะ ถ้าน้ำต้มยำลำดางเขากินได้นะคะ อืม จัดไปนะอันนี้เป็นของแม่โชคนะคะ เต็มเต็มนิดนึง เดี๋ยวจะหมุนให้ดูนะ เดี๋ยวรอละ ละซังของผัวมาก่อน อาหารตะลี่เพิ่นเพิ่นจะกินกับขนมปังพุ่นนะ แม่โชคกินกับมัน <laughs> กินกับของหวานโอ้ยมันเข้ากันนะ โอ้ my god อันนี้จะกินหลังอาหารเพิ่งซื้อมา โอ้ my god ก็เปิดไฟไว้เลยนะคะ เออมันอันนี้ถ้วยนี้เป็นของแม่โชคนะคะ ก็ ไม่เข้มข้นเท่าไหร่หรอกค่ะแต่ว่าอันนี้เป็นละซ ก็จะหมุนให้ดู กินพริกเล่นเป็นถ้วยๆมันก็จะหายปวดคอแล้วนี่ โอ้พริก ของ